สวัสดีทุกคนนะจ๊ะ
Good morning.
นี่ให้ป๊าป๊าตัดอะไรบ้าง นี่คือมะรุม ยอดอ่อนๆมะรุม ไม่ใช่ป๊าตัด อย่างนี้เลย ตัดกิ่งอย่างนี้เลยเนี่ยอ่อนๆเนี่ย กินดีมีประโยชน์นะจ๊ะ เขาใช้กิ่งปักชำได้ด้วย กินแล้วขับถ่ายดีดี ช่วย ลด ไขมันในเส้นเลือดได้เป็นอย่างดี เพราะฉะนั้นหามาปลูกกันนะจ๊ะ หรือจะปลูกในกระถางไว้กินยอดอ่อนก็ได้ ไว้กินยอดอ่อนๆเนี่ยดี ช่วยลดความดันได้ดีด้วย ลดความอ้วนดี เพราะกินแล้วขับถ่าย ให้ป๊าป๊าเก็บไว้ให้เรา ไปใส่ไข่เจียวได้นะจ๊ะ บรรยากาศบ้านเราดีดี รอบบ้าน มีเพื่อนบ้านน่ารัก โอ้บรรยากาศบ้านเราดีมากเลย รอบๆเลย ให้ดูรอบๆ ให้ดูรอบๆว้าวอันนี้พี่ใหม่เพื่อนบ้านที่น่ารักของเราเอง <laughs> รอบบ้านนี่มีเพื่อนบ้านน่ารักหมดเลย หมู่บ้านเราดีดี เด็ดยอดอ่อนๆมานะป๊าเก็บอ่อนๆมา เขาตัดกิ่งปักชำด้วยได้ด้วยนะ หลายคนอาจจะยังไม่รู้ว่า มะรุมสามารถตัดกิ่งปักชำได้ นู้นนะใครผ่านไปผ่านมาเก็บได้เลยนะ เนี่ย เก็บ เมล็ดเอาไปเพาะ หมดยัง ไหนดูซิ ขอบคุณมากๆป๊า เอามา ป๊าไปเก็บให้หน่อย ไปเก็บในบ้านให้หน่อย นี่นะ เราเป็นคนเอาเม็ดมาปลูกเอง เพราะฉะนั้น ตัด รากเขายังแข็งแรง ตัดกี่รอบเขาก็แตกออกมาแบบนี้แหละ ด้วยความที่ จริงๆมะรุมมาตายยากมากนะ หลายคนก็รู้ เนี่ยรูดใบเงี้ยเอารูดใบ เจียวใส่ไข่ เนี่ยเจียวใส่ไข่ รูดแล้วก็เจียวใส่ไข่หั่นหั่นหั่นแล้วไปแกงส้มได้ คือ เอาใบเนี่ยรูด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 แล้วก็ไปเจียวใส่ไข่แล้วก็หั่นเป็น สี่เหลี่ยม แล้วก็เอาไปแกงส้ม เห็นไข่ชะอมไหม อันนี้ไข่มะรุม หามาปลูกกันนะจ๊ะ ส่วนมากก็ถ้าใครไม่มีพื้นที่ปลูกในกระถางเล็กๆก็ได้ ไปละหนึ่งสมองสองมือทำมุ่งมั่นขยันจัดสรรเวลาชีวิตไม่มีอะไรแน่นอนชีวิตย่อมมีการเปลี่ยนแปลงเสมอท่องเอาไว้ ฮะ ดูแลสุขภาพให้ดีๆ ให้ดีที่สุดเท่าที่เราจะทำได้เท่านั้นเองไม่มีอะไรมาก ไปละ แค่นี้นะ